สวัสดีครับ พบกับบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ อยู่กับผมบ่าวชาคนเดิมนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาติดตามการ เพาะนะครับ เพาะเหง้าของบอนดำสตูลนะครับ ก็ผ่านไป จากที่ ผมได้ลงคลิปไปแล้วนะครับ ก็ประมาณหนึ่งเดือนเกือบยี่สิบวันนะครับ ยังไม่ถึงสองเดือนนะครับ ก็เดือนครึ่งนะครับ ก็มาดูการติดตามนะครับ หลังจากเพาะได้การสั่งเหง้ามานะ อันนี้ครับเพื่อนๆก็ตรงนี้คือบอนดำสตูลนะครับ บอนดำสตูลก็ถือว่าเป็นบอนอะโลคาเซียเช่นเดียวกันนะครับอะโลคาเซียแมคคอเลียสนะครับ ก็ เพาะเสร็จแล้วเพาะพร้อมกันนะครับนะครับ ก็ขึ้นมาใบหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่ครับบอนดำสตูลก็เป็นบอนดำสตูลที่ สั่งมาจาก จังหวัดสตูลนะครับ จังหวัดสุราษฎร์แถวนั้นนะครับ แถวภูเขาเขาจะมีนะครับ บอนดำสตูลนี่ก็ถือว่าเป็นบอนที่ชอบพื้นที่ชื้นนะครับ แต่ไม่ชอบแฉะนะครับ ก็ไม่ชอบน้ำมากเช่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถเกิดได้ดีทีนี้พอเพาะลงไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็ให้ดูนะครับว่า เออทำไม เราเพาะพร้อมกันแล้วทำไม ต้นการเจริญเติบโตไม่เหมือนกันนะครับ ต้นนี้เขาก็ ให้กิ่งก้านขึ้นมาใบหนึ่งแต่ต้นนี้นะครับยังออกเป็นสี แดงๆอยู่เลยนะครับ ไม่รู้ว่าสาเหตุมาจากอะไรนะครับ สาเหตุก็อาจจะเกิดมาจาก อ่าหนึ่งละคือ หัวบอนอ่ายังไม่แก่พอนะครับ ก็อาจจะทำให้แทงหน่อช้านะครับ สาเหตุที่สองละก็คือ อ่าบอนบอนเขาอาจจะ อ่าชะงักการเจริญเติบโตนะครับ แล้วก็ อีกอย่างก็คือในช่วงที่ผมปลูกนะครับ ตรงเนี้ยผมจะแกะ นะครับ แกะกาบออกไปให้เหลือ ให้ให้แกะกาบออกนะครับ ก็จะให้เหลือแต่หน่อของมัน แต่ตัวนี้ไม่ได้แกะนะครับ เขาก็เพิ่งจะโผล่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยววันนี้อ่าบ่าวชาก็จะพาเพื่อนๆแยกกระถางนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ในกระถางเช่นนี้ดินอาจจะไม่เพียงพอในการหาอาหารนะครับ อาจจะไม่แตกกอใหญ่ เหมือนกับอ่าตัวนี้นะครับ เหมือนกับนี่ตัวพญาจุงอางนะครับพญาจุงอางก็ กอใหญ่นะครับ เขาก็เริ่มกอใหญ่ เดี๋ยวมาแยก <coughs> เดี๋ยวเรามาแยกกระถางกันนะครับเพื่อนๆว่า ลากเข้าไปได้เยอะขนาดไหนนะครับเพื่อนๆ ดูดูรากเขาก่อนนะครับเพื่อนๆว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวให้ดูรากนะครับเพื่อนๆ มีไส้เดือนแสดงว่าเจริญเติบโต เจริญว่าเจริญเติบโตแล้วก็มีอาหารนะครับ มีไส้เดือนให้เขาอยู่ นะครับ รากของเขาก็จะเป็นรากฝอยนะครับ เพื่อนๆเป็นรากฝอยสีขาวนะครับ เป็นรากฝอยสีขาว นะครับปลูกลงไปเลยนะครับ ใส่ดินลงไป ครับก็คือย้ายลงไป ก็ดินชื้นอยู่แล้วนะครับ พอดี ผมก็ทำให้ดินดินเขาชื้นไว้อยู่แล้ว ก็พยายามก็คือต้อง ไม่ยังไม่ต้องรดน้ำนะครับ เพื่อนๆก็คือให้เขาอยู่แบบนี้นะครับเขาก็จะหาอาหารของเขาไป นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูตัวนี้นะครับ มาดูตัวนี้ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆดูรากนะครับรากยาวเลยนะครับรากหาอาหารสีขาว นะครับ รากยาวแต่ว่า เนี่ยหน่อแทงช้านะครับหน่อแทงช้า หัวของบอนดำก็คงให้โผล่นะครับเพื่อนๆก็คงต้องให้โผล่ไว้นะครับ ให้โผล่ไว้แล้วก็ ความชื้นก็ ถ้าดูยังชื้นอยู่ก็ยังไม่ต้องใส่น้ำมากนะครับเพื่อนๆยังไม่ต้องรดน้ำเพราะดินยังชื้นอยู่นะครับเพื่อนอย่างนี้นะครับ นี่นะครับนี้ ก็เดี๋ยวเรามาติดตาม นะครับการเจริญเติบโตของบอนดำสตูลในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม คลิปของบ้านสวนเกษตรพอเพียงในวันนี้นะครับวันนี้ ลาลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ